สวัสดีครับ อ่าวันนี้ผมก็อยู่หาดสุชาดานะครับ หาดสุชาดาระยองนะครับ หรือ เอ่อ ทะเลในเมืองนะครับ เขาเรียกทะเลในเมืองเนาะ หาดแสงจันทร์ต่อเนื่องนะครับ ฮะ วันนี้อยู่ที่ร้านวันดีดีซีฟู้ดนะครับ นี่เลย ฮะ เขาจัดร้านได้สวยมากนะครับ น่านั่งบรรยากาศร่มรื่นมาก ยิ่งหน้าหนาวนี่ยิ่งโหสุดๆเลยครับ สวยงามครับ เป็นร้านลูกค้าช่างหนุ่ยเองนะครับ ฮะ เปรียบเหมือนพี่สาวครับ ของพี่สาวเลยครับ เนี่ย มีอะไรแกก็เรียกใช้ผมตลอดนะครับ แอร์กี่ตัวกี่ตัวนี่ก็ ส่วนมากก็จะเป็นผมมาติดตั้งให้ ฮะ ดูครับ บรรยากาศแกแบบ แกจัดร้านได้สุดเลยอ่ะ ร่มรื่นมาก ฮะ น่านั่งมากเลยครับเนี่ย สุดเลยครับ เพิ่งเห็นนี่แหละ มาตั้งหลายทีแล้วไม่ได้สังเกตเลยฮะ สวยเลยแหละครับ สวยเลย ผมว่าสวยเลยแหละ ฮะ ลองมา สัมผัสบรรยากาศกันได้นะครับ ดูดิ โอ้โห เป็นร้านซีฟู้ดที่แบบว่าครบเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ครบทุกอย่าง อาหารการกิน ฮะ เด็กเสิร์ฟสวยนะครับ เมื่อกี้ ถ่ายเนี่ยให้ดูอยู่เมื่อกี้นี่ ฮะ ถ่าย รูปหน้าร้านให้ดูอยู่ เนี่ยดูครับ ดูเขาจัดร้านนะ โอ้โห สุดเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องมาถ่ายกลางคืนอีกรอบหนึ่งนะ กลางคืนน่าจะสวย ฮะ วันนี้มาติดแอร์ให้แกตัวหนึ่ง ครับ <coughs> อือหือ สงสัยต้องมานั่งชิวๆ สักวันหนึ่งครับ ลองบรรยากาศ เดี๋ยวจะมารีวิวให้แกสักวันหนึ่ง ฮะ สวยมากนะครับเนี่ย สวยมาก บรรยากาศน่านั่งอะครับ ชิลๆเลยดู อือหือ นี่มาเป็นคู่เนาะ นี่มาเป็นคู่นี่ อือหือ นี่มาเป็นคู่ นั่งซุ้มแบบนี้เลยครับ เขาเรียกซุ้มรังนกเนาะ แพงอยู่นะเนี่ย ซุ้มเนี่ยครับ เป็นชุดฮะ ซุ้มรังนก ส่วนนี้มาเป็นขี้ได้เนี่ย ฝั่งนี้มาเป็นขี้ครับ <laughs> ซุ้ม ซุ้ม ซุ้มอย่างนี้มาเป็นคู่ครับ ฮะ โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อี พี นี้ ฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่างหนุ่ยหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพามา หาที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจ สถานที่กินร้านอาหาร ครับ จะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปต่อนะครับ สวัสดีครับผม